ตำรวจเมืองพ่อขุน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาแหล่งน้ำ ปรับพื้นที่ ที่โครงการตำรวจพันดี นปภ กองกำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย บ้านหัวดอย ตำบลท่าสาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธี กิจกรรมจิตอาสา พัฒนาแหล่งน้ำ และปรับพื้นที่เพื่อเตรียมทำโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ โดยมีพลตำรวจตรียุทธชัย พัวประเสริฐ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย คุณกนิกาพัวประเสริฐ ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย พันตำรวจเอกมานพเสนากุล รองผู้บังคับการ พันตำรวจเอกถนอมศักดิ์ยศแผ่น รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย วลิศลาทินา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน